สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาก็มา
ไม่เห็นชุดเขาเด้อเหรอ
บ่เห็นเขาก็มาให้กำลังใจ พี่ซ้ายนะครับ ซ้อมระหว่างซ้อม มาให้กำลังใจพี่อังเปาลำเพลินโชว์ Official นะครับ เขาก็บ่เป็นมือยูทูบมือใหม่เนาะ กะสิบ่ปังซ้ำพี่อังเปาดอก
ฟังอย่างบริไทยเกีย
นี่นะคะพี่อังเปา ร้องเพลงอะไรรอติดตามวันที่ 21 กันยานี้นะครับปะ
คนของใจค่ะ
บอกเลยเหรอได้เลยเหรอ
บอกทำไมอ่ะก็แค่บอก
มันได้เลยใช่ไหม
ก็แค่บอกว่าเราร้องคนของใจแต่ว่า เขาก็ยังไม่เห็นรูปแบบโชว์เราหนิถูกไหม
อ๋อโอเคใช่ ก็รอติดตามพี่เปาด้วยนะครับว่าในลำเรื่องสิเป็นออกเมืองใด
ใช่ จะเป็นแกนามา
แก้วหนามากพี่น้อง
นาม้าพ่อ
<laughs> หนามาความตีพ่อมาดอกน่ารักจะตายดู วันนี้เขาแต่งหน้าแบบเลือดฝาดข้างแบบว่า
แค่นั้นเลย แต่งหน้ามาซ้อมลำ
เลือดฝาดแบบตุ่นๆนิดนึงนะครับ เอารอบมือนี่ซ้อมล้ำวะนี่สิมาเบิงเตยละเตยอยู่เด้นี่ได้
ผมไม่ซ้อมค่ะถ้าซ้อมนักดนตรีเขายกเลิกแล้วเขาหนีหมดแล้ว
รอ แล้วเอาวันนี้บอกได้ไหมเต้ยก่อนอะไร บอกได้ไหมว่าพี่เปาร้องก่อน
ลืมรูดซิปค่ะ
อุ้ยทำไมร้องเหมือนพี่ตังเลยอ่ะแม่ลูกเหรอ
เงิน
แม่ลูกผูกจิตปะเนี่ย
โลกผูกเสียด มีตังกับมึงอ่ะ
<laughs>
ก็เรารูดซิปแต่มึงร้องไม่เป๊ะเท่ากูหรอกรู้
ใช่หนูร้องไม่เป็นลืมหนูร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้ หนูบอกพี่ท็อปแล้ว หนูจะเปลี่ยนเป็นร้องกับพี่แมนแล้ว พี่เปาฝากช่องน้องให้น้องหน่อยนะ ช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะ
ฝากมึงก็ต้องไปฝาก YouTube ช่องอื่น มันก็ฝากช่องเจ้าของ
เอา เป็นยังฝากช่องฝ
ฝากช่องตัวเองที่ช่องตัวเองเนี่ยนะ
ากช่องพี่แม่ให้พี่ประชาสัมพันธ์ให้น้อง
ได้แต่ว่าไม่ใช่ฝากตัวเองที่ช่องตัวเอง
พ่อแมนดันตะผู้นั่น
นี่ค่ะ
ดันน้องน้ำแน่โอ้ยหน้านี้เลยเหรอ
จะแต่งนี้เดียวจะแต่ง different นี้
ได้มาก
นี่แล้วก็ตัดจุด
ให้เป็นการเหรอ
ใช่เป็นกาก
วันไหนนี่วันเปิดวงเหรอ
แล้วก็ทรงผมทรงนี้เลยใช
ตรงนี้เลยเหรอ
่
เปิดวงเสียดายอ่ะ มีงานอ่ะบ่ได้อยู่อ่ะ
แต่วันนี้จะแต่งมาซ้อมมันจะมีซ้อมจริงอยู่จะได้แต่งอยู่
ใช่ไหม โอเค อ๋อ เพราะว่าจะมีรันจริงวันที่20ไม่รู้ว่าเขาจะเดินทางวันไหน เพราะว่ามีงาน21ใช่ไหม
21คือว่าบ่มีแล้ว
รอเขาแจ้งน้ำท่วม
รอเขาแจ้งมันท่วมอยู่แล้วค่ะ
ถ้าน้ำท่วมอาจจะไม่มีก็อาจจะจอยอยู่นี่ไง ก็จะไปกางเต็นท์พี่เปากางเต็นท์ไหม
มีชุดที่คนของใจ
สี่คน
ไม่รู้ค่ะ
โอเค พี่เปากางเต็นท์ก็จะไปแอปแอร์อยู่กับพี่เปาบ้างอยู่กับศิลปินต่างๆ เขาบอกว่าไม่ให้กางเยอะไม่ใช่หรอฤดูกาลนี้ คนนี้ผู้ใดเนี่ย
แฟนไง
หรอ คนไหนทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลยวะ
แต่ก็ลงมามันอยู่ล็อกนี่แหละ
แล้วจะลูกแม็กก็คือลึงจุ้งมากอ่ะ จะลูกแม็กอ่ะ
อ๋อสิว่าจะลูกแบกยังหนูจมูกก็คือจมูกสิว่าจะลูกแบกเขาก็รู้แล้วอีดอก
แล้วได้แล้วเป็นแฟนใหม่เลยเหรอ อุ้ยแล้วแรงเลยอ่ะพี่เปา
มันมูฟแบบเร็วมาก
<laughs> เลย
มันมูฟแบบอะไรรู้ไหม
ชอบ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 
แบบอันเนี้ยแบบ สตาร์เทคกับวาร์ปแบบปึ๊บ
เออ <laughs> วุบเลยเหรอ
ปึ๊บเลย
แบบว่า The Flash เลยบอก
แมน
มาด ไหนๆก็ให้กำลังใจพี่เปาก่อนเปิดวงเนอะพี่น้องแล้วก็
อันเห็นมาไล่เห็นไหนนะครับวันนี้มาไล่น้ำเพลิน
โอเคเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
สัก10 บาท3 บาท
บอเอาเงินมาเดี๋ยวสิแค่เงียบให้ซื้อๆสิไป
ธุระกูเย็บมาลัยเก่งอ่ะเมืองนุ่น
อ๋อโอเคโอเค พี่น้องเขาเงียบมาได้เก่งนะคะพี่เปา
สนับสนุนอาชีพอยู่แล้ว
เพราะว่าวงสองเพิ่นก็เงียบให้หลายคนอยู่ น้องสกายกับน้องก้องน้องหยังก็เงียบให้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ4 นาทีเบิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง แฟนคลับ FC พี่อังเปาลำเพลินโชว์ Official นะ เออลำเพลิน Official ก็มาดูน้องอาร์มหน่อยนะคะ บ๊ายบาย